ครับ อยู่กับ
สวัสดีครับ
สบายดี สบายดีอุ้ยยังค่ำมีจุ แล้วก็อีกอย่าง
ตัวเบื้องอะไรตัวเบื้องอะไร
เคยพูดจังเมนู
มีก้อย
มีก้อย
แล้วก็ ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ นี่ค่อยบกล้ากินค่อยไม่น่ากิน วันนี้ค่อยกินขอชิม ลูกเอ็นมา
มาจากไหนโรงเรียน
ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันอีกคือเก่านะครับกับช่องสบายดีบ้านอุ่นนะครับ กับ กินคือเก่าครับกินข้าวกินน้ำ ซ้ำปลาน้ำเดียวเด้อพี่น้อง วันนี้เฮ็ด จุเนื้อครับวันนี้จุเนื้อ เฮ้อ ทีมงานน้องมอสเพิ่นเปิด ไตเติ้ลเลยก่อน เปิดไตเติ้ล
เขามาซ้า
เพิ่นว่าเขามาสา มาสามากินข้าวกินน้ำเดียวนะครับเนาะ มีพ่อน้องมอสมีน้องมอสมาแล้วก็ ภรรยาพ่อน้องมอส เพิ่นอยู่ข้างเด้อเพิ่นยังบ่มาอาบน้ำ วันนี้ก็มากินข้าวกินน้ำเดียว มาตุ้มมาโฮมเดี๋ยว มื้ออื่นก็เฮ็ดงาน อยู่ดีสบายดีสุขผู้สุขคน วันนี้มี ไปกินจุตับ เมื่อคืนในฝนตกครับเมื่อคืนเนี่ย ตกแห้งขนาดว่าสีส่วนพ่อน้องมอสไปจกกบอยู่แม่จับกบ
แฮ่
จับกบ ไตกบการกบนี่กบมันต้ม ป้าดูลุงแอนบายจังบายลงเนาะ การที่คุยหลายเอามา
แซ่บๆมัน
แซ่บแซ่บแซ่บครับ อันนี้ต้มไป อันนั้นเนี่ย
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำเดียว ทุกคน อันนี้ต้ม อันนี้กินแซ่บสูดอันนี้ต้มครับต้มขี้เพี้ยเนี่ย ต้มขี้เพี้ย เป็นไง แซ่บบ่แซ่บ ต้มขี้เพี้ย
จับยากเลยวะ
อยู่สโมสรเลยเนาะคือใส่คนละสีเนาะโอ้สโมสรเดียวเนาะ
ไม่แชมป์ครับ
ได้แซ่บบ่ นะครับอันนี้เราเนี่ยเอากินก็ได้อันนี้ก็
แนวแซ่บ
แนวแซ่บจุอันนั้นก็ก้อย จุ กล้วยอันนี้ จักพระแวะเพิ่นได้กล้วยมาทางเรือแต่ต้องถามเด้อครับเพิ่นหมานกล้วยได้ พ่อหมอดเนี่ยเพิ่นหมานกล้วย คำยูจ้ากับกล้วยนี่แหละเธอถามมันหลังไมค์นะครับเด้อ Facebook ของเพิ่นก็มีครับ มอดมึนมันมอดว่าซั่น Facebook เพิ่น เอาละครับเนาะมากินข้าวโรงเรียนนะครับเนาะกินข้าวโรงเรียนแซ่บๆครับ
นะเนี่ย
มันมีอยู่เด้อไอ้ มันเขาบอกอยู่เด้อเขาเคี้ยวกันอยู่เด้อหน่อยมันเป็นเขาเคี้ยวเหรอ มาครับเด้อวันนี้กินข้าวกันลุงแอน ข้าวลุงแอน ข้าวกัน
ไม่ ตกแล้ว ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือก
ดู เนี่ยพี่น้องเลย ดู กินข้าวใหญ่ๆครับจะอิ่มเร็ว
แต่ข้าวเลยลูก ไม่ได้เก็บของด้วย
จะพร้อมไหม
เอาปัก
อันเดียวพอนี่นี่คือลุงแอนกินนี่หมดเนี่ย
ทำไม่ได้เก็บ
อุ้มเลยเนี่ย ครับผมนี่ก็สำท้ายนะครับเนาะสำท้ายครับ คือว่าคือเก่าครับขอไอ้หมอป่ามุ่งหมูทุกคน มีแต่ความสุขดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากินข้าวลุงแอนนะครับเด้อ ขอ เพื่อได้เบื้องแล้วก็กดติดตามลุงแอนนะครับกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับลุงแอนนะครับเนาะครับช่องสบายดีพระอุ่นคำครับครัวลุงแอนครับครับ ก็ขอ
ไม่ต้องกินของเลือด
แค่นี้นะครับเนาะ สบายดีหมดหมู่ทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีครับก่อน
ครับ
ซื้อบ่วะ แม่นชื่อมึงบ่
บัวบัว
ครับ